แกงไก่ ตอนนี้แกงไม่ใช่แกงลาวนะ เป็นแกงเผ็ดค่ะ แกงเผ็ดไก่นะคะ แกงเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ส้ม เคี่ยวกะทิกับพริกแกงให้หอมๆก็ได้ค่ะ ค่อยเอาไก่ลงคั่ว เอาหน่อไม้ส้มใส่ ปรุงรสชาติ เอาน้ำตาลใส่นิดนึงนะคะ อยากมักหวานก็ใส่หวาน แต่ว่าแม่ครูอ้วนบ่มักหวานค่ะ มักพอดี แม่ครูอ้วนก็สิใส่แบบน้ำตาลน้อยๆเนาะค่ะ แกงเรียบร้อยแล้วจ้า แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ แกงเผ็ดนะคะ หรือแกงแดงเนาะ เอิ้นได้หลายอย่างค่ะ แกงแดงก็ได้ แกงเผ็ดก็ได้นะคะ เรียกได้สองอย่างนะคะ แม่ครูอ้วนแกงใส่บักหน่อไม้ส้มจ้ามื้อนี้ นี่คิดฮอดโหระพาบ้านเฮาเด้พี่น้องเอ้ย อยู่พี่ปลูกไว้แล้วกลับเมือบ้าน อากาศเย็นคักๆตายเบิดแล้วพี่น้องบ่ยังจักต้น เรียบร้อยแล้วเด้ค่ะนี่ เอาใบบักกูดใส่แทนค่ะ อยาก อยากกินหอมของโหระพาก็บ่ได้กินพี่น้องจ๋า มันบ่มี ไปห้างก็บ่มี นี่ แล้วเอาไว้ใบบักกูดใส่ สีมันบ่สวยเด้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นน้ำไฟเนาะ แม่ครูอ้วนลองปิดไฟกันนานๆ ปิดไฟมันก็สีสวยค่ะ นี่ อร่อยมาก แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ แกงเผ็ดหน่อไม้ส้มใส่ไก่จ้ะ เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะนี่ ปิดไฟจ้ะ ปิดไฟ ปิดไฟแล้วก็อย่าลืมตัวดูดเด้อค่ะ ปิดตัวดูดพร้อม คันอยากเบิ่งมีแสงนะคะ ก็เปิดตรงนี้เบิ่งค่ะ โอ้ งามค่ะ งาม สีสวยนะคะข้างนอก บัดสีกล้องมันคือบ่งาม แม่ครูอ้วนก็ว่าอยู่ อะ ปิดจ้า นี่คือสีอีหลีของเขา